เป็นเวทีแรกแล้วก็ ถือว่าเป็นเวทีแรกของประเทศไทยนะครับที่ประกวดเกี่ยวกับ beach นะครับแล้วก็ซึ่งผมเป็น ผู้กำหนดจัดการเองทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับการก่อตั้งเวทีการประกวดในครั้งนี้ก็รู้สึกว่าการที่ได้มาขึ้นมาอยู่ในจุดนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรนะครับแต่พอมาถึงวันนี้แล้วนะครับในเมื่องานได้ดำเนินการไปแล้วก็เห็นความตั้งใจของน้องๆนะครับเหล่านายแบบที่รถทูนะครับอยู่ด้านหลังแล้วผมรู้สึกตื้นตันใจมากอยู่ดีจริงๆนะครับผมแล้วก็ดีใจมากๆแบบพูดไม่ถูก <laughs> นะครับนายแบบที่รถทูผมรู้สึกว่าเกินความคาดหวังจริงๆนะครับแต่ละท่านคือแบบดีกรีสุดยอดนะครับผมก็หวังว่านะครับ สำหรับ นายแบบนะครับที่กำลังจะ Road to หรือกำลังคิดนะครับว่าจะร่วมนะครับการประกวดในครั้งนี้ก็ขอเรียนเชิญตอนนี้ยังเปิดรับสมัครอยู่นะครับถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ครับผม
Mister Smart Beach นี่เขาค้นหาผู้ชายแบบไหนครับ
ต้องการเฟ้นหา จะพูดยังไงดีเฟ้นหาผู้ชายนายแบบที่มีความเพียบพร้อมในเรื่องของการนำเสนอหรือว่าโปรโมทการท่องเที่ยว คุณจะหน้าตาดี คุณสมบัติคือหน้าตาดีอยู่แล้วแต่ว่า คุณมีใจรักในเรื่องของการท่องเที่ยวบนท้องทะเลอย่างเงี้ยถ้าถูกใจกรรมการหรือว่าคุณมีความเพียบพร้อมในเรื่องของการโปรโมทด้านการท่องเที่ยวถูกใจท่านคณะกรรมการหรือว่า ท่านเมืองนายกเมืองนะครับพัทยาก็ดีรับรองว่าคุณ ได้เป็นหนึ่งนะครับในการโปรโมทนั้นนะครับคุณจะเป็นผู้ชนะหรือไม่ใช่นะครับก็อยู่ในแววตาของท่านคณะกรรมการท่านก็สามารถ ได้ร่วมกันทำกิจกรรมการอนุรักษ์นะครับทางท้องทะเลได้เช่นกันนะครับ
เห็นว่าร่วมมือกับพัทยาด้วยเป็นยังไงบ้างครับแบบเป็นยังไงมายังไงถึงได้แบบร่วมกับพัทยาได้
ใช่ จริงๆแล้วอันดับแรกเนี่ยนะครับก่อนการใช้พื้นที่นะครับในการจัดการแข่งขันกับเมืองพัทยานะครับเราได้เข้าพบปะกับท่านผู้ใหญ่นะครับนั่นก็คือท่านนายกเมืองพัทยานะครับเมื่อเราได้เสนอนะครับโครงการหรือว่า งานการประกวด Mister Smart Beach Thailand ปี 2025 นี้นะครับท่านก็ให้ความสนใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าท่าน ได้มีส่วนร่วมกับเวทีส่วนใหญ่จะเป็นเวทีผู้หญิงซึ่งยังไม่มีเวทีผู้ชายนะครับที่ท่านจะเข้ามาร่วมการสนับสนุนในครั้งนี้ซึ่งท่านก็ พร้อมสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งเพราะว่าการนำเสนอของเราเนี่ยก็คือการเฟ้นหานายแบบที่จะเป็นทูตการท่องเที่ยวทางท้องทะเลอยู่แล้วซึ่งท่านนายกนะครับก็มีโครงการหนึ่งโครงการ นั่นก็คือโครงการพัทยาซิตี้แล้วก็พัทยา City of Film นะครับนั่นก็คือการชู เมืองน่าเที่ยวแห่งความบันเทิงนะครับแล้วก็การสร้างสรรค์ แสงสีเสียงนะครับของเมืองพัทยาเพราะฉะนั้นท่านอยากให้ความสำคัญในเรื่องของการ ชูในเรื่องของการท่องเที่ยวที่กำลังเกิดขึ้นใหม่ด้วยนะครับในเมืองพัทยาอย่างท่านยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นหาดลับพัทยาอย่างเงี้ยนะครับนักท่องเที่ยวอาจจะยังไม่รู้จักนะครับท่านก็อยากจะให้เหล่านายแบบที่ Road to เวทีหรือว่าผู้เข้าประกวดกอง ประกวดนะครับเวที Mr. Smart Beach Thailand นะครับได้ ไปโปรโมทนะครับหรือว่าถ่ายทอดนะครับลงสื่อโซเชียลมีเดียให้ ท่านนะครับในครั้งนี้ท่านก็ อยากจะสนับสนุนเต็มที่อะครับ
ถึงสปอนเซอร์ครับคาริสาเป็นยังไงมายังถึงได้มา สนับสนุนเวทีผู้ชายเวทีนี้ครับ
ท่านพูดภาษาไทยไม่รู้เรื่อง ใช่ได้
อ๋อ อ่ะแอล
อ่า
พูดก็ได้ยังไงรู้กับเวทีนี้
ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ ดีใจแล้วก็ขอบคุณพี่นีโน่นะครับที่ ได้
ยินดีครับยินดีครับ
จัดตั้งเวที Mr. Smart Beach อันนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็เฟ้นหาตัวแทนนะครับ ไปประกวด ที่ฟิลิปปินส์นะครับผม Mr. Tourism Globe ในปีนี้ด้วยนะครับ ก็อยากให้ อวยพรให้พี่นีโน่แล้วก็คุณกาลิสา
ครับผม
นะครับ ก็ ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับผมเป็นการจัดครั้งแรกด้วยนะครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
เท่ากับว่าการจัดประกวดครั้งนี้คือหาตัวแทนประเทศไทยเพื่อที่จะไปประกวดของเวที
ขอให้ประสบความสำเร็จ
L ต่อถูกไหม
ถูกต้องครับ
อ่าฮะอ่ะอย่างนี้ผู้ชายที่จะไปประกวด เวที L ต่อมันจะต้องเป็นแบบผู้ชายแบบไหน
ก่อนอื่นเลย ผู้ชายที่ รูปร่างที่ดี mindset ที่ดีนะครับผมแล้วก็มีความเป็นตัวของตัวเองนะครับผมแล้วก็สามารถ ร่วมงานกับทุกคนได้ สามารถพูดคุยกับผู้เข้าประกวดทุกคนได้ครับ แล้วก็สามารถสื่อสารโปรโมทการท่องเที่ยวนะครับผมให้ เป็นที่รู้จักไปทั่วโลกนะครับผมด้วยคอนเซปต์ของเวทีเลยนะครับ Tourism นะครับผม
ส่วน agenda ของการประกวดเป็นยังไงบ้างครับรับสมัครยังไงมีกติกาแบบไหนอายุเท่าไหร่อะไรเงี้ยพูดรายละเอียดได้เลย
อ๋อก็ การเปิดรับสมัครนะครับก็ ผู้ชาย <laughs> นะครับจะเป็น อายุนะครับ18ปีถึง45ปีนะครับเพราะว่าในทุกวันนี้นะครับผู้ชายก็เริ่มดูแลกัน เยอะขึ้นนะครับไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ ถ้าคุณมีความมั่นใจนะครับหน้าตาดีนะครับหุ่นดีนะครับก็สามารถเข้าร่วมประกวดได้นะครับแล้วก็ผู้ที่ไม่มี ไม่เคยมีประวัตินะครับ
อาชญากรรม
อาชญากรรมนะครับแล้วก็ ผู้ที่มีความพร้อมนะครับ ในการเข้าประกวดในครั้งนี้นะครับ
รับสมัครวันไหนถึงวันไหนครับ
ตอนนี้เปิดรับสมัครอยู่นะครับ ตอนนี้เปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่ 15 นะครับ เดือนนี้นะครับ จนถึง วันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะครับ แล้วก็ ในไทม์ไลน์ต่อไปนะครับ ก็จะเข้าสู่การ ปิดรับสมัครแล้วก็ในรอบออดิชั่น นั่นก็คือวันที่ 9 สิงหาคมนะครับ เราจะคัดเลือกผู้เข้าประกวดให้เหลือ 20 คนสุดท้ายนะครับ ที่จะ ไปเก็บตัวนะครับอยู่ที่เมืองพัทยานะครับ ก็คือวันที่ 11 12 และ 13 นะครับ ซึ่งในวันที่ 13 นะครับ เรามีการจัดประกวดนะครับ รอบ prelim ชุดว่ายน้ำนะครับในอันนี้เราจัดในคอนเซปต์ straight กลางน้ำนะครับ ก็คือกลางสระว่ายน้ำของ ทางผู้สนับสนุนใจดีนะครับ นั่นก็คือโรงแรมกาสลอง นะครับ Hotel and Spa พัทยานะครับ แล้วก็ในวันที่ 14 นะครับ จะเป็นรอบ final นะครับ ก็คือเป็นรอบตัดสินของผู้เข้าประกวดนะครับ แน่นอนครับอันนี้ท่านผู้ใหญ่นะครับก็ได้เสนอนะครับสถานที่การจัดประกวดในครั้งนี้ก็คือTerminal 21 แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เดี๋ยวรอติดตามข่าว
อ่า
อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ จัดที่ Terminal ก็อาจจะเป็นในโซนพัทยาอย่างแน่นอน
แบบนี้คือสื่อจะได้ตามไปด้วยนะครับผมกิจกรรมนี้
แน่นอนครับ
เออเอาพูดแล้วนะ
<laughs> แน่นอนครับ แน่นอนครับก็ยินดีต้อนรับนะครับสื่อ
อ่ะ
ทุกช่องทุกช่องทางนะครับ ก็เดี๋ยวผม จะต้อนรับ นะครับสื่อทุกท่านนะครับ อย่างเต็มที่แน่นอนครับ เจอกันที่กาสลอง
อ่ะอยากให้ฝากแบบเวที Mister Smart Beach Thailand หน่อยครับ
ครับผมก็อยากจะขอฝากนะครับ เวทีนี้เป็นเวทีแรกนะครับ แล้วก็ผมเป็นคนคิดขึ้นมาร่วมกับคุณคาริซ่านะครับ ซึ่งเป็นCEO บริษัทคาริซ่าจากประเทศไต้หวันนะครับ ก็ได้เข้าร่วมคิด สร้างสรรค์ที่จะจัดเวทีนี้ขึ้นมา ก็อยากจะฝาก เวทีใหม่เวทีน้องใหม่นะครับของประเทศไทยนะครับ อีกเวทีหนึ่งนะครับ เราไม่ได้จัดแค่ปีเดียวอยู่แล้วนะครับ ในเป้าหมายและในปีถัดๆไปเราก็จะจัดไปเรื่อยๆนะครับ แต่วัตถุประสงค์ที่เราจัดในพัทยาในครั้งนี้ซึ่งเป็นเวทีแรก แล้วก็เป็นบริษัทของคุณคาริสานะครับที่ได้จัดตั้งเปิดตัวที่ประเทศไทยก็อยู่ที่พัทยา เขาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวเราใช้สถานที่เมืองพัทยากันก่อนนะครับ แต่ในปีถัดต่อไปปีหน้านะครับ ไม่แน่เราอาจจะไปภูเก็ตนะครับ ลงทัวร์ภาคใต้เลยนะครับ ก็เชิญนักข่าวนะครับ ปีหน้า
ครับ
<laughs> ภาคใต้นะครับ
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับผม
นี่นะ